เปิดเหตุผลทำไมเลสเตอร์ เวสต์แฮม เชลซี และลิเวอร์พูลอาจอดไปแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า แม้จบอันดับ สี่ ฤดูกาลนี้ก็ตาม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นแล้ว และการแย่งชิง สี่ อันดับแรกของตาราง ก็สู้กันอย่างสนุกสูสี เพื่อความหวังที่จะคว้าโควต้าไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในเวลานี้แมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดยึดอันดับ หนึ่ง และ สอง อย่างเหนียวแน่น ปล่อยให้เลสเตอร์ เวสต์แฮม เชลซี และลิเวอร์พูลแย่งอันดับ สาม และ สี่ แบบสูสี หลังมี ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบสอง คะแนนตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ทั้งเลสเตอร์ เวสต์แฮม เชลซี และลิเวอร์พูลอาจอดไปแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า แม้จะจบอันดับ สี่ ในฤดูกาลนี้ก็ตาม เนื่องจากตามกฎพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้ามากที่สุดอยู่ที่ ห้า ทีม และทีมแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีกจะได้ลงสิทธิ์ชิงถ้วยหูใหญ่ในฤดูกาลต่อไป ยกตัวอย่างในกรณีที่เลสเตอร์หรือเวสต์แฮมจบอันดับ สี่ แล้วเกิดทั้งอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูโรปาลีก และเชลซีหรือลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนในลีกไม่ติดท็อปโฟร์จะส่งผลให้อันดับ สี่ ของลีกไม่ได้ไปเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรปทันที เหมือนกับกรณีของลิเวอร์พูลหากจบอันดับ สี่ ในลีก และอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูโรปาลีก และเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยที่ทั้งสองจากลอนดอนไม่ติดท็อปโฟร์ก็จะส่งผลให้หงแดงได้ไปเล่นแค่ถ้วยรองของยุโรป ขณะที่เชลซีก็มีโอกาสไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก หากจบอันดับ สี่ ในลีก แล้วลิเวอร์พูลเกิดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก และอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูโรปาลีก โดยที่ทั้งหงแดงและปืนใหญ่ไม่ติดท็อปโฟร์ ส่วนในกรณีที่แมนซิตี้ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก และแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาลีก จะไม่มีผลต่ออันดับ สี่ ของตาราง เพราะคาดว่าทั้งสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์จะมีคะแนนไม่หลุดจากท็อปโฟร์อยู่แล้ว สาม นักเตะเลสเตอร์ อาโยเซ่ เปเรส เจมส์ เมดิสัน และฮัมซา ชาวดรี กลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวันพุธ หลังจากถูกลงโทษที่ฝ่าฝืนกฎป้องกันโควิด สิบเก้า อาโยเซ่ แมดิสัน และชาวดรี ถูกแยกให้ซ้อมเดี่ยวเมื่อสัปดาห์ก่อน และถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมบุกไปพ่ายให้กับเวสต์แฮม สองประตูต่อสาม เป็นการลงโทษกรณีฝ่าฝืนกฎป้องกันโควิด โดยการร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านของกองหน้าสเปน หลังจบเกมที่แพ้แมนซิตี้เมื่อ สิบเอ็ด วันที่แล้ว สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์และผู้บริหารของสโมสร พอใจบทลงโทษที่นักเตะทุกคนได้รับ และตอนนี้ทั้งหมดจะกลับคืนสนามซ้อม นอกจากอาโยเซ่ แมดดิสันและชาวดี้แล้ว ยังมีกัปตันทีมเวสต์มอร์แกนด้วย อีกคนคือฮาร์วิบานที่พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่ สลับเลสเตอร์มีโปรแกรมสำคัญเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์นี้ เป็นเกมที่เลสเตอร์ตั้งความหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อากิระนิชิโนะเตรียมให้สามนักเตะที่ค้าแข้งยังต่างแดนเดินทางไปสมทบที่ ยู เอ อี รวมไปถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรด้วย หลังจากที่ทีมชาติไทยได้ประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด นักเตะชุดเตรียมทำศึก สาม นัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง โดยมีชื่อของ สาม นักเตะที่ค้าแข้งยังต่างแดนประกอบไปด้วย ชนาธิป สงกสินจากคอนซาโดเรซัปโปโล ธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามแข้งทั้งสามยังติดภารกิจกับต้นสังกัด และไม่สามารถเข้ามาร่วมแคมป์ทีมชาติในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมได้ โดยสองรายแรกที่เล่นในเจลีกจะเสร็จภารกิจในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา ส่วนเจ้ากันที่ถูกเลสเตอร์ดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ ก็ต้องรอพรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา ซึ่งการไปเตะ สาม นัดสุดท้ายที่ ยู เอ อี ครั้งนี้ จะนำนักเตะไปด้วยประมาณ สามสิบ ราย คาดว่าทั้งสามรายชื่อข้างต้นจะไม่ถูกตัดชื่อออก และจะเดินทางไปสมทบกับทีมที่ ยู เอ อี หลังจบภารกิจกับต้นสังกัดแล้ว